สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by Spice Spain โอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ร้าน What that What's the name of it?
Los Álamos.
Los Los Remos.
Los Remos, los Remos Álamos.
Yeah.
O Lázaro, los Remos Lázaro.
<laughs>
Uy, los Álamos. Why I think Álamos.
ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารประจำของเราที่เราชอบมากๆ เดี๋ยวเบนขอใส่มาสก์ก่อนนะคะ ก็ที่เบนพามากินเมื่อรอบก่อนนะคะ ที่เรากิน Arroz Negro แต่ว่าวันนี้เบนคิดว่าเราสองคนจะสั่งเป็น Paella de Marisco นะคะทุกคน
Yay.
<laughs> ก็มาทานด้วยกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่า Paella de Marisco เนาะ Paella Paella เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนสเปนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาสเปนต้องลองเมนูนี้นะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะให้สั่งเป็นหนึ่งถาดก็จะกินได้สองคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะสั่งหนึ่งถาดกัน แล้วก็มาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง แล้วก็ได้ปริมาณเยอะแค่ไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตามเป็นไปกันเลยนะคะ Honey, look, they put the fence there. Maybe it's super windy. You see that the green thing, honey? ถ้าทุกคนจำได้นะคะ รอบที่แล้วที่เบนพามาเนาะ เราก็มานั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นนอนเล่นกันตรงนี้หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอเดินตรงไปที่ร้านอาหารกันก่อนนะคะ Super windy, honey.
Super windy, that's why we need the one in between the
Yeah, that's true. ตอนนี้คือลมแรงมากนะคะทุกคน บรรยากาศครึกครื้นมากเลยวันนี้ แต่ก็ธรรมดานะคะ เป็นวันอาทิตย์
I'm too big, they will think I'm Batman. You know the
What that name? Sunset Beach Club.
Yeah, this is el sunset. Siempre le hemos llamado el sunset.
ถ้าทุกคนแวะมาทางนี้นะคะ ถ้าทุกคนผ่านมาทางเบนันมาเนี่ยนะ นี่เลยจำไว้ว่าร้านอาหารที่เบนกับเดวิดชอบมากินนะคะ แล้วเป็นรับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะ นี่เลยอยู่ข้างล่างโรงแรม Sunset Beach Club แต่ไม่ได้เป็นโซนโรงแรมนะคะ แค่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น จะอยู่ตรงหน้าหาดนี้ละค่ะ
You know, with, with enough time, we can get the apartment there, honey.
เนี่ย <laughs>
With R C I, with that thing my father has, my parents have.
แต่ว่า เฮ้ยเนี่ยรอบที่แล้วที่ เรามาใช่ไหม
You see, this is a new. This were not yesterday.
รอบที่แล้วที่เรามาน่ะ ตรงนี้เขายังไม่มีเตียงชายหาดอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ที่เป็นที่เช่า paddle board แล้วก็เรือถีบ อุ้ย honey today I want to do that
No.
<laughs> เป็นอยากปั่นเรือถีบในทะเล
You mean the the padre?
Yeah, the paddle.
One day when we are more people. Just two and with the freeze water? No thanks.
<laughs> เดวิดบอกว่าสองคนไม่เอาอ่ะ <laughs> ถ้ามีเพื่อนค่อยเอานางว่า เนี่ยรอบก่อนที่เรา
Let's see what
มาน่ะยัง
what ugly table they gave us today.
ไม่มี ยังไม่มีตรงนี้ให้เช่าแสดงว่าเนี่ยอ๋อพรุ่งนี้ใช่ไหม Tomorrow honey
Huh?
you said tomorrow is officially
Summer, yeah.
yeah เดวิดบอกว่าพรุ่งนี้นะคะ เป็นการประกาศเข้าฤดูกาลซัมเมอร์แบบ
Do you have the frog?
อย่างเป็นทางการค่ะ
Not inside.
เรามาถึงกันแล้วนะคะทุกคนนี่เลย Les Restaurante Los Remos What the
Lázaro.
Lázaro <laughs> มามาลุ้นกันว่าเราจะได้โต๊ะตรงไหนกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ แต่ว่ากว่าเราจะได้โต๊ะคือมีปัญหาเยอะมาก คือเบนจะบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะที่เรามากิน Arroz Negro ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยรอบที่แล้วอ่ะเดวิดจองผ่าน El Tenedor เนาะ
Mm-hmm.
แล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกว่าระบบอ่ะมันยังไม่เสถียรเขายังไม่คล่องกับการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต แล้วรอบนี้เออ แต่ว่าตอนนั้นก็ได้โต๊ะนะ แต่ได้โต๊ะข้างในที่แบบเราไม่ได้พึงพอใจเลย แล้วรอบเนี้ยเรามา เราเข็ดจากรอบที่แล้วใช่ไหมเบนก็เลยให้เดวิดอะโทรจองกับทางร้านโดยตรง แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า มันมีคนหนึ่งที่ชื่อเดวิดเหมือนกัน แล้วเขาก็จองผ่าน El Tenedor ซึ่งเป็นผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ แต่ว่าเดวิดน่ะจองผ่านร้านโดยตรงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็ลงชื่อไว้ แต่ว่าทีเนี้ยปรากฏว่าเขาเอาโต๊ะของเราอะให้คนนั้นไปแล้ว แล้วเขาก็เลยไม่มีโต๊ะให้เรา แล้วคนจดอะซึ่งก็แบบมันรู้สึกว่าสะเพร่ามาก เพราะว่าเขาอ่ะไม่จดนามสกุลลงไป เพราะว่าลองคิดดูสิว่าเออสมมุติว่าเดวิดมาประมาณสิบคนอ่ะเออแล้วก็มาเอาโต๊ะเดียวกันอ่ะบ้าหรือเปล่าแล้วก็ให้โต๊ะนั้นไปแล้วเราก็มีไม่มีโต๊ะนั่งอ่ะคิดออกไหมแล้วตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้ว เราก็ได้โต๊ะแล้วแต่ว่าคือ ก็ด้วยอารมณ์ที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่คิดออกไหมเบนก็เลยรู้สึกว่าเออเบนน่าจะเบรกร้านนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งเพราะว่ารู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะแบบมาหลายรอบก็มีปัญหาหลายรอบแล้วทุกรอบคือเกิดจากความสะเพร่าของพนักงานโดยตรงอะมันไม่โอเคคิดออกไหมคืออาหารอร่อยนะเว้ยอาหารอะอร่อยมากแต่ว่าคือการบริการอะไม่รู้สิคือคือไม่เขาไม่ได้บริการห่วยนะแต่รู้สึกว่าเขาอะไม่รอบคอบเขาแบบสะเพร่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมารอกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือคิดว่าคนเยอะมากแล้วก็อาหารน่าจะรอนานมาก ก็ต้องรอกันใจเย็นๆกันไปแล้วกัน มาดูว่าจะหมดไวน์ไปกี่แก้วหรือเบียร์ไปกี่แก้ว มาทุกคนมามานั่งรอด้วยกันค่ะ
Sí, sardinita, sardinita.
Mmm, yum, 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 yum. อร่อย Ya muchas tampoco quedan. <laughs> Y se come las cabezas, ¿os lo podéis creer? Se come las cabezas.
ตอนนี้เมนูพระเอกของเราก็มาถึงแล้ว
<laughs>
Paella de Marisco คนไทยจะเรียกว่าข้าวผัดสเปนนะคะทุกคน แต่ว่าคือจริงๆอ่ะข้าวอ่ะไม่ได้ผัดนะ แบบมันอยู่ในกระทะแล้วเขาก็เหมือนอบอบกระทะน่ะ เนี่ยเห็นไหมข้าว นี่ ข้าวสเปนนะคะ อืม อร่อยอ่ะ
Mm.
อร่อย อร่อย
อร่อย
อืม ให้เดวิดลองชิม อร่อยไหม
Mm. อร่อย
อืม
Mm. So nice.
เนี่ย
Yum, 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 yum. Fighting the next fish. Well, the next marisco. Trying to fight the paella. Chun, chun, chun. Okay, this is beautiful vieira, and now the seal eat the vieira. <laughs> It's not typical to see in the nature the seal eating vieiras, but this thing happened in the out of the nature, in the restaurant. <laughs> There's another one there, honey. You can attack. Go, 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 go. Yeah, here is go. Big one. Ooh.
ตอนนี้เรามาได้เกือบเกือบสุดทางแล้วนะคะ แต่ว่าเบนรู้สึกอิ่มมาก <laughs> เดวิดก็นิ่งไปแล้วด้วย แล้วดูผลงานที่เบนกินไปนะทุกคนนี่เลย <laughs> เพราะว่าเดวิดอะไม่ชอบกินอะไรพวกนี้เลย พวกอะไรอย่างเงี้ย เดวิดไม่กิน กุ้งเดวิดก็ไม่กิน มีหอยนิดนึง And you full already? Right?
I can eat more rice, so eat all the rest of the marisco top.
Okay. Okay.
<laughs>
Let's see. ทุกคนคะตอนนี้
Pipi.
เราทานข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออิ่มมาก ก็หมดไปประมาณ ห้าสิบ ยูโรนะคะ ก็รวมแล้วก็มีมีปลาใช่ไหมปลาย่างอ่ะ ปลาเล็กๆย่างอ่ะ
Bla, bla.
แล้วก็มี
<laughs>
อ่าปาเอย่าถาดหนึ่งเนาะ แล้วก็มีเครื่องดื่มของเราสองคน แล้วก็น้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งก็ราคาก็โอเคค่ะ อย่างอย่างทุกรอบเลย แต่ว่าคือตอนนี้ <laughs> ตอนแรกที่เบนบอกว่าเราจะลงไปนอนที่หาดกัน ใช่ไหมคะ
Pero tenía un carabicún fantástico.
เอ้ย We are not talking about that.
<laughs>
โอเค ตอนแรกที่เบนบอกว่าเราจะไปนอนเล่นที่หาดกันใช่ไหม แต่ตอนนี้คือลมแรงมากอะเดี๋ยวให้ทุกคนดูลมนะ ดูลมที่พัดร่มนะทุกคน นี่แหละ ลมแรงมาก เพราะฉะนั้นคือเบนคิดว่า แล้วตอนนี้คืออากาศก็เย็นๆด้วยนะ ถึงแดดออกแบบเนี้ย เบนเลยคิดว่าเบนไม่น่าจะไหว โอเค กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ยังไงก็ติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยละกันนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่นี่ต่ออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะมีเอมม่ามาสมทบอีกคนนึงนะคะ ถ้าทุกคนจำได้เนาะ เพราะว่าเบนไปเอ่อออกทริปเบาๆกับเอมม่าบ่อยมาก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบคลิป เราสองคนขอลาไปก่อน บ๊ายบาย.